กรีดป่าแตกจ้า มาแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวานนิวซีแลนด์ค่ะ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ถึงว่าสิมาล่าช้า แต่ก็มาเต็มเปี่ยมค่ะ ใหญ่ๆ อวบๆ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่านะคะ เอาฟีลบรรยากาศมาเก็บ ตอนนี้จอดรถแล้ว เก็บภาพบรรยากาศให้ดูเลยค่ะ ป่านี่แหละค่ะ ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติม หน้ายังไม่ได้ล้างเนาะค่ะ ไปเลยจ้า นี่ค่ะ ดอกแรก ดอกแรก ดอกแรก
ไปฉันไป เบิ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย เอาเดียวกับคนเก็บเลย มาแล้วดอกแรกของปี ดอกแรกของปี ตุมุติมิอยู่ เห็ดดอกเดียวบ่เอาดอกหญ้า อันนี้ อันนี้ก็ว่ามันหยังล่ะ อันนี้ อันนี้ อุ๊ย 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 งามตัวละเนาะ ตุมุติมิ จ้า Happy Happy birthday Happy birthday to me เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนยนิวซีแลนด์พี่น้อง เต็มป่า
เก็บ บ่ได้เอามีดไปนำ ก็เลยลองสิเอาอันนี้มาถิ่มใส่ในสวนมึงนะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ดอกตุมุติมิ ก็มีอยู่เด้อ ก็มีอยู่เด้อ ตัดที่ต้นเจ้าของแหม ดอกไปพ้อดอก <laughs> ดอกไปพ้อดอก อันขาไปพ้อขา โอ้ย คนละ ฟ้าวนำเห็ดใดกระโดด บ่เห็นขอน มึงนะ ที่จริงขาเขาก็เป็นนี่เด้ นี่ นี่ มันหักแหม <laughs> พุ้นนะ แต่ละดอกแยกชิ้นส่วนเลยพี่น้อง หักบ่ อันที่มันแก่แหน่จักหน่อยก็สิเอาอันนี้ออกเนาะ แต่ถึงบ่แก่ก็บ่ค่อยมักเผิ้งเพิ่นน่ะนะ บ่มักกินเผิ้ง แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ ไปฉลองวันเกิดอยู่ป่าเห็ดแต่มื้อนี้ พี่น้อง เสียดาย มันก็แข็งอยู่เด้ แต่ว่าบ่อยากกิน บ่อยากกินเผิ้งอันนี้มัน ดี บัด <coughs> ตอนมาล้ม ไอ้ตอนที่ย่างกลับบ้านนี่ล่ะวะ เมื่อยหลายขาสะดุด ล้มปุ๊บปั๊บ แต่ขา ดอกมันออกมาแล้ว บ่มักเผิ้งมันนี่นะ เลยเอาออก เอ้า คันแก่แหน่จักหน่อยลอกง่ายๆ อันนี้มันบ่ทันได้แก่ มันเลยดึงอันนั้นออกนำ แต่ว่าก็แซ่บเด้ ผลงานได้แล้ว หลายโลเติบอยู่ เห็นแต่ขานี่บ่แม่นอันนั้นนะ <laughs> หักค่ะ หักอิหยัง เพราะว่าล้ม <laughs> ตัดอันนี้ออกแล้ว ตัดดอกใหญ่ๆ ออก กำลังสิล้างเนาะ เดี๋ยวสิล้าง แช่ตู้เย็นไว้ ก็สิกินนำอยู่ จักเฮิงจักใด
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요.